สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทอง มาพบกับผมเช่นเคยครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมนะครับ ราคาทองคำช่วงบ่าย แล้วก็แนะนำจุดเข้าซื้อจุดขายทำเลทองคำครับ ประจำวันอังคารที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทองแข็งมากไม่ยอมลงเลย แนะนำนะครับ รอย่อซื้อเนี่ยจะปลอดภัยที่สุด รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับเริ่มกันที่ราคาทองคำสมาคมครับ ช่วงบ่ายมานี้มีการประกาศออกมาเป็นครั้งที่สี่ ล่าสุดคือเมื่อตอนบ่ายสองโมงสี่สิบเจ็ดนาที ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ สมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย รับซื้อคืนครับจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน ถ้วน ทองรูปพรรณครับ ขายออกจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท รับซื้อคืนนะครับ สามหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ปรับลดลง ห้าสิบ บาทนะครับ จากการประกาศครั้งแรก ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์ออสซิสกันบ้างครับ ราคาเรียลไทม์ที่ทางออสซิสขายออกนะครับ รับซื้อคืนจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่สิบหก บาทครับ ขายออกจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสี่ บาทครับ ข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำเมื่อคืนยังปิดบวกนะครับ หลังจากตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ดิ่งลงอย่างหนัก บนความกังวลนะครับว่าทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ ทั้งนี้นะครับ ตลาดการเงินก็คาดการณ์ว่าเฟดนะครับจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมทั้งเดือนพฤษภาคมและก็มิถุนายน และอัตราดอกเบี้ยนะครับจะไต่ระดับสูงกว่า สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงสิ้นปีนี้ ซึ่งเป็นระดับที่ทางกรรมการเฟดส่วนใหญ่นะครับมองว่าเป็นระดับกลางนะครับ ขณะที่นักลงทุนเองนะครับก็จับตามองในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับที่จะมีการประกาศในช่วงสัปดาห์นี้ รวมถึงคืนนี้ด้วย ขณะที่สงครามระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนเองนะครับก็ส่อเค้าที่จะยืดเยื้อล่าสุดนะครับผู้นำยูเครนก็ออกมาเตือนรัสเซียนะครับว่าอาจจะใช้อาวุธเคมีในยูเครนโดยที่เรียกร้องให้บรรดาชาติตะวันตกนะครับออกมาคว่ำบาตรขั้นรุนแรงต่อรัสเซียนะครับเพื่อสกัดกั้นการใช้อาวุธเคมี ปัจจัยดังกล่าวก็เป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำอยู่นะครับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่เราติดตามในคืนนี้ครับตอนทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ ซี พี ไอ ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาสูงนะครับโดยตลาดนะครับคาดการณ์ว่าจะออกมาที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับที่มีการประกาศออกมาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ หากว่าเป็นไปตามนี้นะครับก็จะส่งผลกดดันนะครับต่อราคาทองคำ แต่ถ้าเกิดนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาสูงกว่านะครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตลาดมองว่าเป็นเงินเฟ้อนะครับก็จะส่งผลดีต่อราคาทองคำนะครับ ถัดมาครับตอนทุ่มครึ่งเหมือนกันครับดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานครับไม่รวมในส่วนของอาหารและก็พลังงานครับ ตัวเลขนะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขครั้งก่อนที่มีการประกาศออกมาก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ซึ่งหากว่าตัวเลขนะครับประกาศออกมาแล้วเป็นไปตามนี้เลยนะครับ ก็จะส่งผลทั้งบวกและก็ลบต่อราคาทองคำได้ครับ ก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยจะเป็นไปยังไง ราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เหรียญครับ ลงมาต่ำสุดเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ วิ่งอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ ราคาทองคำเมื่อวาน กองทุน เอส พี ดี อาร์ ครับ วันนี้ก็ยังคงถือครองเท่าเดิมเลยครับ หนึ่งพันเก้าสิบจุดสี่เก้า ตันนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะขายออกไปนะครับ แม้ว่าราคาจะมีการปรับขึ้นมาแล้ว ในส่วนของเงินบาทนะครับ เงินบาทเปิดตลาดเช้านี้นะครับ อยู่ที่ สามสิบสามจุดหกห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่า ส่วนหนึ่งก็มาจากนักลงทุนนะครับ กังวลเรื่องของเฟดนะครับ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทำให้นักลงทุนนะครับ หันมาถือครองในส่วนของดอลลาร์มากขึ้น กรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทนะครับ วันนี้จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดหกสิบ ถึง สามสิบสามจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์ครับ ปัจจุบันก็จะอยู่ที่ สามสิบสามจุดหกเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะเคลื่อนไหวผกผันกับทองคำครับ ตอนนี้ก็พร้อมใจกันจับมือพากันขึ้นครับ วันนี้นะครับขยับขึ้นแต่ระดับ หนึ่งร้อย จุดนะครับ และก็จะใกล้ระดับสูงสุดในรอบ สอง ปีครับ ปัจจุบันก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์นะครับผม ในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคครับ จากในกราฟ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง จะเห็นนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนตัวเองนะครับ เปลี่ยนไปในทิศทางบวกมากขึ้น ราคาเนี่ยแข็งมากไม่ยอมลงเลย จึงสามารถที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้ครับ บริเวณโซนแนวต้านนะครับ ที่เคยทำไว้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ เป็นโซนที่จะต้องระมัดระวัง คือเคยทำจุดสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ บริเวณนี้ครับ แล้วก็มีแรงขายเนี่ยลงมาค่อนข้างที่จะรุนแรง ซึ่งหากปรับตัวขึ้นไปอีกครั้ง ก็อาจจะเจอแรงขายเนี่ยลงมาอีกรอบก็ได้ จุดนี้นะครับ หากยังไม่ผ่านค่อยสลับกลับมาเก็งกำไรในทางขาลงรอบสั้นๆได้ครับ แต่หากนะครับ ราคาเนี่ยสามารถที่จะทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญขึ้นไปได้ ราคามีโอกาสจะขึ้นไปได้ไกลเลยครับ สำหรับในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เองนะครับ ยังอยู่ที่เส้นระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนตัวเองนะครับ อยู่ในโซนแรงซื้ออยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยครับ โซนนี้เรียกว่าโซน overbought ครับ ปริมาณแรงซื้อที่มากสั้นๆ ก็อาจจะมีการขายทำไรออกมา ทีนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำแนวรับระหว่างวันเลยนะครับ บริเวณนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ กับอีกแนวรับถัดมาก็คือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญครับ ทีนี้นะครับ ถ้าหากหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ให้ชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากอาจจะลงตัวมาพักได้ลึกเช่นกันครับ ราคาทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ ถึง สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ แนวต้านนะครับ เป้าหมายทำไรหากราคานะครับ มีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ ซึ่งเป็นแนวต้านที่ราคานะครับ เคยไปทำจุดสูงสุดไว้เนี่ย ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ จะอยู่ที่ ส สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ก็อาจจะพิจารณาแบ่งขายออกไปก็ได้ครับ กลยุทธ์วันนี้นะครับ แนะนำรอย่อซื้อจะปลอดภัยครับ ไม่ควรไล่ซื้อที่ราคาสูงๆนะครับ เน้นเก็บกำไรสั้นๆในกรอบแนวรับแนวต้านไปก่อนครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าพรุ่งนี้นะครับ ตลาดบ้านเราเนี่ยก็จะเริ่มที่จะหยุดยาวแล้วครับ ควรที่จะมีจุดกันขาดทุนไว้ด้วย หรือทางที่ดีนะครับ ถือเงินสดไว้กับตัวเพื่อรอลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ครับ รอให้หมดช่วงวันหยุดยาว แล้วค่อยมาเริ่มต้นใหม่ก็ยังทันครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็จะขอแจ้งวันหยุดทางออสซิสนะครับ ออสซิสนะครับ จะปิดให้บริการธุรกรรมทุกประเภทนะครับ ในวันพุธที่ สิบสาม ถึงวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายนนะครับ แล้วก็จะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติเนี่ยในวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน พี่ๆที่ต้องเดินทางนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยดูแลตัวเองให้ดีๆครับ มีความสุขมากๆ สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สิ่งร้ายๆก็ขอให้ผ่านไป พบเจอแต่วันดีๆตลอดปีครับผม